บ่ออนุบาลหรือว่าบ่อเลี้ยงที่เป็นท่อปูน เพื่อจะเฮ็ดระบบน้ำล้น น้ำวน มีวิธีการเฮ็ดจั่งใด ไปเบิ่งนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับลุงอุ้ยพ่อใหญ่ไทบ้าน ทางช่อง KTB เกษตรไทบ้านครับ นำเอาเรื่องราวการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง มาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องของท่อปูนที่เฮาจะเอามาอนุบาลหรือว่าเอามาเลี้ยงเฮาต้องเทปิดก้นท่อนะครับ เพื่อเฮ็ดระบบน้ำวนหรือว่าระบบน้ำล้นไว้พร้อมนะครับ เป็นท่อขนาด 80 เซน โดยการฝังท่อ PVC เพื่อระบายน้ำไว้พร้อม มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันครับ เมื่อได้ท่อปูนมาแล้ว ให้เตรียมพื้นที่วางครับ สิวางประจำหรือวางชั่วคราวก็ได้ครับ เพราะว่าท่อขนาด 80 เซน เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆโดยคนคนเดียว ถ้าผู้กล้ามใหญ่ๆก็สิใช้ท่อ 90 เซนหรือ100ก็ได้ครับ เอาท่อปูนนะครับ กลิ้งมาวางไว้ตรงพื้นที่ที่เราต้องการวางครับ ลุงอุ้ยจะใส่ 3 ท่อครับ เพื่อทดลอง วางท่อแล้วก็ตบดินก้นท่อนะครับ ให้มันเสมอเรียบ เรียบได้เท่าใดแฮ่งดีครับ เพื่อว่าสิเตรียมเทปูนครับ ถ้าเป็นพื้นที่เป็นแบบหินลูกรังนะครับ ขรุขระ ให้ใช้ทรายครับโรยลงพอท่วมเม็ดหินหรือว่าก้อนคอลอแคแลนะครับ เคลียร์ให้กระจายแล้วก็จั่งค่อยตบให้เรียบครับ ถ้าเป็นพื้นคอนกรีตนะครับจะง่าย ก็เลือกหม้องที่มันเรียบเสมอกัน วางได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่กระดาษครับ ปูรองที่ก้นบ่อที่เราได้เตรียมไว้ครับ บ่ต้องปูหนาก็ได้ครับ แต่ต้องปูให้ทั่วบ่อ อย่าให้ขอบกระดาษมาพิงกับขอบบ่อนะครับ ให้มันวางราบเสมอกัน วางราบติดพื้นไว้ครับ แล้วเราก็พรมน้ำใส่กระดาษ เพื่อจะให้มันเปียกชุ่ม ติดกับพื้นนะครับ แล้วก็พรมบริเวณส่วนขอบบ่อส่วนล่างให้เปียกน้ำครับ ผิวขอบบ่อบริเวณที่เราจะเทปูน แล้วก็ อย่าให้ขอบบ่อหม่องที่เราจะเทปูนนะครับสกปรกนะครับ อย่าให้เปื้อนดินเปื้อนตม เดี๋ยวปูนที่เราเทลงไปสิจับบ่ดีครับ บ่อ ก็จะมีโอกาสรั่ว ถ้าเปื้อนเราก็ล้างออกก่อนครับ พรมน้ำกระดาษเมื่อซึมซับแล้วนะครับ เมื่อกระดาษเปียก ซึมซับน้ำแล้วก็ เอาข้อต่อ PVC นะครับ ขนาด 4 หุน หรือแล้วแต่พี่น้องก็ได้ครับลุงอุ้ยใส่4 หุน
สี่
จะใส่6 หุนก็ได้นิ้วหนึ่งก็ได้ครับ แต่ลุงอุ้ยใส่4 หุนวางตรงกลางครับ เพื่อจะเฮ็ดหม่องระบายน้ำออก
ว่าตรงกลางก็ได้
เพื่อสำหรับน้ำล้นน้ำวนนะครับ ได้ทั้งสองอย่างครับ
ว่าจะได้ด้านที่
เป็นหยังคือเอาท่อระบายน้ำออกไว้ตรงกลาง
ได้ สองที
เอาไว้ขอบบ่อบ่ได้ติ
1 2 3
ได้คือกันครับ ตรงใดก็ได้ครับ
อ๋อ
แล้วแต่ไอเดียแล้วแต่ พี่น้อง
บากพอ
แล้วแต่พี่น้องสะดวกครับ หรือสิบากขอบบ่อ บากขอบบ่อหรือเจาะขอบฝังท่อก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องมีเครื่องมือ ขอให้มีหม่องระบายออกได้ครับ อย่างน้อยบ่อละ1 จุด 1 หม่องครับ ลุงอุ้ยบ่มีเครื่องมือบากบ่มีเครื่องมือเจาะก็เลยต้องฝังท่อ ตอนเราเทปูนลงครับ ถ้าพี่น้องสิวางท่อเลี้ยงไว้ตรงนี้ก็ บ่ต้องเคลื่อนย้ายไปไสก็ซุบท่อเข้ากับข้อต่อให้แน่นนะครับบ่ต้องทากาวก็ได้ครับ วางลอดออกไปเลยครับ ให้ข้อต่อปูน เพื่อเราเดินท่อระบายได้สะดวกโผล่ออกไปข้างนอกครับ วางลอดออกไปให้เลยข้างท่อปูน เพื่อให้เดินท่อระบายได้สะดวก โผล่ปลายข้อต่อให้สูงไว้ครับ ยามเทปูนลงจั่งค่อยสิบ่ท่วมปลายข้อต่อ แล้วก็ถมดินถมทราย ตบให้เรียบเสมอ จั่งค่อยปูกระดาษอ้อมข้อต่อ จั่งค่อยพรมน้ำให้เปียกชุ่ม พร้อมที่เทปูนปิดก้นท่อครับ ต่อไปก็ผสมปูนเพื่อที่เทครับ ท่อขนาด80ปูนจัก3 ถังหรือว่า3 ถังครึ่งก็พอครับต่อท่อ วิธีกะก็ เพื่อให้ได้ประมาณ3 ถังหรือว่า3 ถังครึ่งก็คือ หินกับทรายรวมกัน2 อย่างนะครับให้ได้3 ถังหรือว่า3 ถังกว่านิดๆนะครับ บ่ต้องรวมกับปูนนะครับ สิใส่หินถังครึ่งทรายถังครึ่งก็ได้ครับจั่งค่อยนุ่ม ส่วนปูนก็ค่อนถังครับ หรือว่าเกือบเต็มถัง ควรเป็นปูนปอร์ตแลนด์นะครับ หรือว่าปูนเทโครงสร้างครับ หรือปูนแดงแห้งดีครับ พี่น้องอย่าเอาปูนเขียวมาเทนะครับ เพราะว่ามันสิบ่ทน แตกร้าวไวครับ ยกเว้นว่าบ้านพี่น้องหาปูนเทโครงสร้างบ่ได้เลย ปูนแดงก็บ่มี ถ้าจำเป็นจั่งซั้นก็เอาปูนเขียวเทได้ครับ แต่ว่าเราต้องเทให้หนาขึ้นครับ อาจสิใช้ถึง 4-5 ถังพู้นล่ะครับ ถ้าเราสิเท
3 บ่อ เราก็คูณ3เข้าไป แล้วก็ผสมทีเดียว
ผสมปูนผงกับทรายเข้ากันก่อนครับ เข้ากันดีแล้วเราจั่งค่อยใส่น้ำครับ วิธีตรวจสอบว่าเข้ากันดีหรือบ่ดี เฮ็ดคือลุงอุ้ยนี่ครับ ผสมกันเรียบร้อยแล้วก็เอาเครื่องมือที่เราผสมนะครับ ลูบผิวของปูนเบิ่งครับ ที่เราผสมปูนผงที่ผสมกับทรายแล้วนะครับ เอาจกหรือว่าเอาเกี้ยงก็ได้ครับ ลองลูบให้มันเรียบลองเบิ่ง มันต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ บ่แม่นด่างปูน บ่แม่นด่างทรายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าด่างปูนก็ออกสีเทาๆ ถ้าด่างทรายก็ออกสีจางๆ สีแดงๆทรายจักหน่อยนะครับ แต่นี่ถ้าสีเดียวกันก็ถือว่าใช้ได้ครับ เข้ากันดีแล้ว เราจั่งค่อยเอาน้ำใส่นะครับ แล้วก็กวน ลุงอุ้ยเอาน้ำใส่หมักไว้ซะก่อนครับ เพื่อจะให้ปูนกับน้ำซึมเข้ากัน สักประมาณสัก30 นาที มันค่อยสิกวนง่าย พอกวนเรากวนให้พอเอเล่ก็พอครับ อย่าเฮ็ดเหลวกว่านี้ครับ เอาแค่เอเล่ ถ้าเหลวหลายเทง่ายก็จริงครับ แต่ว่าสิแตกร้าวไวครับ บ่ต้องให้เหลวหลายครับ ส่วนรายละเอียดนะครับของการผสมปูนเทปิดก้นท่อ เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งในคลิปหน้ากันแล้วกันครับ เพราะว่าคลิปนี้สิยาวโพดครับ ตอนใส่หินครับ ให้พรมน้ำใส่หินจักหน่อย เพื่อให้หินซับน้ำนะครับ แต่ว่าอย่าใส่หลายนะครับ เราเอาผสมกับปูนทรายแล้วมันจะเหลว ก็จั่งค่อยเทลงผสมครับ กวนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง กวนเข้ากันให้ทั่วให้ดีครับ เมื่อกวนเสร็จแล้วให้คอนกรีตตั้งอยู่แบบนี้แฮ่งดีครับ เฮาเคลียร์มาแล้วก็มันตั้งอยู่ อันนั้นนะถือว่าบ่เหลวหลายนะครับ ส่ำนี้ถือว่าบ่เหลวครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถัง เทลงก้นท่อครับ เทอย่าให้เบียดข้อต่อที่เฮาวางไว้นะครับ 3 ถังครับ เท 3 หม่อง แล้วก็ตบปูนให้มันเยิ้มกระจายไปทั่วก้นบ่อครับ ลุงอุ้ยแนะนำว่าอย่าเคลียร์ปูนนะครับ ให้ตบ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 ให้มันเละๆ ให้มันเอเล่ มันค่อยยังค่อยเยิ้มไปกระจายไปนะครับ ใส่เกียงไม้นะครับ ตบลงให้แน่น แล้วก็ให้เสมอกัน โดยเฉพาะขอบขอบบ่อครับ ตบปูนให้เป็นน้ำเยิ้มกระจายออก รอบๆขอบบ่อนะครับ เพื่อจะให้ปูนจับกัน ต้องเฮ็ดให้แน่นๆครับ ใส่เกียงตำลงก็ได้ครับ ตำลงแน่นๆ แล้วก็พอรอบแล้วก็ เราจั่งค่อยตบปูนให้มันเยิ้มเป็นน้ำลงปิดนะครับ เน้นที่สุดคือเน้นตรงบริเวณขอบขอบท่อนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ร้าวง่าย เฮ็ดให้น้ำรั่ว เมื่อปรับเสมอแล้วก็รอให้ผิวปูนหมาดจักหน่อยนะครับ เราค่อยใส่เกียงมันลูบ ใส่เกียงไม้ก็ได้ครับ มันลูบอีกทีหนึ่ง เพื่อปรับให้มันเสมอกัน แล้วก็ใส่เกียงใบโพธิ์ลูบให้เนียน ทั่วก้นบ่อนะครับ ลูบให้เนียนเลย เสร็จแล้วก็ผสมปูนกับทรายสูตร 1:2 ครับ ปูน 1 ทราย 2 ครับ ผสมให้เหนียวๆครับ เหนียวส่ำนี้ครับ เพื่อจะมาโป้ปิดมุมหม่องที่เฮาตำนี่แหละครับ ปิดมุมจักหน้อยหนึ่งครับ ให้มันเอียงๆลง ให้มันรอบท่อเลยครับ ปิดแค่บ่ให้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมก็พอครับ แล้วก็ใส่ถุงหิ้วใส่นิ้วมือมาลูบ เพื่อบ่ให้มันหยามันหยาบอีกทีหนึ่งนะครับ ลูบปูนที่เฮาปิดไว้นะครับ มันจะได้เนียน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ของการเทปูน เพื่อเฮ็ดระบบน้ำล้นน้ำวน รอให้แห้งครับ เฮาจั่งค่อยสิได้แช่บ่อด้วยต้นกล้วยเพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างของปูน แล้วก็ดับกลิ่นปูน ส่วนวิธีการแช่บ่อปูนก่อนเอามาใช้งานนะครับ ให้ติดตามเบิ่งในคลิปหน้าครับ นี่แหละครับ เฮ็ดง่ายๆครับ บ่เป็นช่างก็เฮ็ดได้ครับ เฮาบ่เน้นความสวยงามครับ ขอให้ได้ขั้นตอนตามที่ลุงอุ้ยว่า บ่งามก็บ่เป็นหยังครับ ลุงอุ้ยหวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้เลี้ยงมือใหม่บ่น้อยก็หลายนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อพี่น้องให้กดติดตามช่องให้นำแน่ ซอยกดแชร์กดไลค์เป็นแฮงใจลุงอุ้ยนำครับ คลิปนี้ขอพอส่ำนี้ครับ ลุงอุ้ยกับช่องเกษตรไทบ้านขอลาไปก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลุงอุ้ยขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ